สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ สิบห้า มิถุนายน หกสาม นะครับ โอเค วันที่ สิบสอง ที่ผ่านมานะครับ ตลาดลบไป สิบสี่จุดสองหนึ่ง จุด หรือคิดเป็น หนึ่งจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ นะ เออ ทำสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก นะ ต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย ห้าสิบสาม ระยะห่าง ระยะห่างนะครับ ก็โอ้โห ก็ สามสิบ กับ สี่สิบ จุดเหมือนกันนะ เออ สามสิบหก จุดนะครับ สูงสุดต่ำสุดนะ ก็หนักพอสมควร นะ อืม ก็ต่างประเทศก็เริ่มขายแล้วนะครับ วันแรกนะ หลังจาก ที่ซื้อมาได้ สองสาม วัน <laughs> ซื้อมาได้ สองสาม วัน ขายอีกแล้วนะครับ อืม นะ โดยหุ้นที่เราจะมาทำการวิเคราะห์ก็จะมี SUPER BAM พี ที MINT CPF PTTEP AOT STA PTTGC แล้วก็ KBank นะครับ โอเค ไปเริ่มกันเลย SET นะครับ อ่ะ SET ก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ แต่ว่า มีการกลับตัวของแท่งราคาเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีแดงได้ สาม วันแล้วเนาะ ก็ เอ่อ มีแนวรับอยู่ที่ หนึ่งสามห้าเจ็ดจุดหนึ่งห้า นะครับ ถ้าหลุดเนี่ยก็จะลงไปที่ หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ดจุดสี่ห้า นะครับ ก็ระมัดระวังอย่าให้เขาหลุดแล้วกันเนาะ ก็อย่าให้เขาหลุด หนึ่งสามห้าเจ็ดจุดหนึ่งห้า นะครับ สำหรับตัวเซ็ต แล้วก็คนที่มีหุ้นก็ ระมัดระวังด้วยนะ เออ นะครับ อย่าถือเพลินนะครับ ได้กำไรมาก็ทำกำไรบ้างนะครับ โอเค KBank ก็โดนตบเลย นะครับ ยืนเหนือ หนึ่งหนึ่งสาม ไม่ได้โดนตบเลยนะครับ ตบแบบรุนแรงอะนะ แล้วก็มีแนวรับอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า บาทนะครับ อย่าให้หลุดแนวรับนะครับ อย่าให้หลุดแนวรับ ถ้าหลุดแนวรับเนี่ยเขาก็จะลงมาทดสอบที่นู่นเลย แปดสิบสอง เหมือนเดิมนะครับ โอเค ตัวต่อไป PTTGC นะครับ ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ แต่ว่าก็โดนตบลงมาเหมือนกัน ตบลงมาหลายวันแล้วแหละนะ ก็ อย่าให้เขาหลุด สี่สิบสี่จุดเจ็ดห้า นะ ถ้าหลุด สี่สิบสี่จุดเจ็ดห้า ก็แนวรับถัดไป อยู่ที่ สามสิบเก้าจุดเจ็ดห้า นะครับ STA อ่า STA มีสัญญาณการซื้อนะ ของเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ก็มีเป้าอยู่ที่ สามสิบสองจุดสองห้า นะครับ คนที่มีของก็ถือต่อไปนะ ถ้ายังไม่ได้ขายตั้งแต่นู่น สิบเก้า บาทนะ ก็ถือต่อไปนะวาง stop loss ไว้ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ เอ้ย ใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ วาง stop loss ไว้ที่ ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบห้า บาทนะ โอเค ส่วนคนที่ไม่มีของก็มันก็มีสัญญาณการเข้าซื้อแล้วนะครับ ก็ลองพิจารณาดู AOT นะ ก็กลับตัวนะครับ ก็อย่าให้เขาหลุด อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า แล้วกันเนาะ เออ ถ้าเขาหลุดก็มีโอกาสลงไปทดสอบที่นู่นเลย ห้าสิบเก้าจุดห้าศูนย์ นะ AOT นะครับ PTTEP นะ ก็โดนตบเหมือนกันนะ พอไม่สามารถยืนเหนือ หนึ่งร้อยสอง บาทได้นะครับ ก็โดนตบร่วงลงมานะครับ ก็มาอยู่ในแนว อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า พอดีนะ แล้วก็ระมัดระวังนะครับ อย่าให้เขาหลุดนะ แปดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ สำหรับคนที่มีของนะครับ คนที่ยังไม่มีของก็ยังไม่มีจังหวะเข้าซื้อนะ ไม่ต้องไปรีบซื้อเพิ่มนะครับ CPF CPF ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ตอนนี้ย่อมาแล้วนะ ก็สำหรับคนที่อยากได้เขานะ ก็รอ รอนะครับ รอรับแถวแถว อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า หรือแถวแถวแนว ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับ ส่วนคนที่มีของเนี่ยก็ระมัดระวังนะครับ อย่าให้เขาหลุด ยี่สิบเก้าจุดห้าศูนย์ นะ ถ้าสามารถหลุดไปได้เนี่ยก็นี่เลย ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับ โดยมีแนวต้านอยู่ที่ สามสิบเอ็ด บาทนะ MINT เออ MINT ก็แบบหลอกให้ชาวบ้านเจ็บใจมากเลยนะ คือแบบเทขายตอนเช้า กลับมาปิดบวกเฉยเลย งงนะครับ <laughs> แต่เราไม่ต้องงงนะ ไม่ต้องนั่นนะครับ ก็คนที่มีของที่ยังไม่ได้ขายนะ ที่โดนเขย่าแล้วยังไม่ได้ขายเนี่ยก็มีแนวต้านอยู่ที่ ยี่สิบสาม บาทนะครับ ถ้าเขาสามารถยืนเหนือ ยี่สิบสาม บาทได้ก็จะไปต่อที่ ยี่สิบหกจุดสาม นะ แต่ว่าถ้าคนที่ขายออกไปแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีสัญญาณการซื้อใน Time Frame Day นะ แล้วก็คนที่มีของก็อย่าให้เขาหลุด ยี่สิบเอ็ดบาทเก้าสิบ นะ สำหรับ MINT นะครับ PTT ก็โดนตบเหมือนกันนะ ขึ้นไปที่ สี่สิบเอ็ดจุดสองห้า แล้วไม่สามารถยืนได้นะครับ ก็ตบลงมาเนี่ยทะลุ สามสิบแปดจุดเจ็ดห้า ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่แปะอยู่ที่แนวรับสำคัญคือ สามสิบหกจุดห้าศูนย์ นะครับ เนี่ยติดคนติดเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าตัวนี้แนวนี้หลุดอีกเนี่ยก็เจอกันอีกทีที่ สามสิบสองจุดห้าศูนย์ นะครับ BAM อ่ะ BAM ก็กลับมาอยู่ในกรอบ sideway แล้วนะ อยู่ที่แนวเนี่ยฮะ แถวแถว ยี่สิบหกจุดห้าศูนย์ ยี่สิบห้าจุดห้าศูนย์ ด็อกด็อกแดกแดกแถวเนี้ยนะ ก็ระวังนะครับ ถ้าเขาไม่สามารถยืนเหนือ ยี่สิบห้าจุดห้าศูนย์ ได้เนี่ย ก็มีโอกาสร่วงไปที่เมเจ็ดสิบห้า หรือแนวรับที่ ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะครับ เพราะเขาจะเป็น sideway อยู่ในกรอบ ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ถึง ยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าสตางค์นะ โอเค หุ้นนี้ SUPER นะครับ SUPER โอ้ สุดยอดมากนะ ก็นะ คนที่มีของยังไม่ขายนะครับ ยินดีด้วยนะ แหม สุดยอดมากนะครับ ก็มีแนวรับถัดไปอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า นะครับ อืม หนึ่งจุดหนึ่งเก้า นะ ตัวนี้คนมีของก็ถือต่อไปนะครับ ถือต่อไปวาง stop loss ไว้ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ อ่า สำหรับเพื่อนๆที่ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ แล้วก็คนที่อยากเรียนรู้ระบบ Money Better ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาเป็นเพื่อนผมได้นะครับ อยากรู้แบบ Deep Detail นะ รายละเอียดก็พูดคุยกันได้นะครับ แจ็ค Money Better สวัสดีครับ